สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เข้าครัวกับปุ๊กก่อนอื่นเพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะปุ๊กมีเคล็ดลับเทคนิคดีๆในการเก็บกะทิสดให้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าบางครั้งเราไปซื้อกะทิสดจากตลาดมา แค่หั่นไปหั่นหมูหั่นไก่หั่นมะเขือกลับมากะทิมีรสเปรี้ยวเพราะกะทิบูดแล้วนะคะ ฉะนั้นนะคะเราก็เลยมีเคล็ดลับเทคนิคง่ายๆในการถนอมกะทินะคะ กะทิสดที่เราซื้อจากตลาดมาก็จะมีหัวกะทิและหางกะทินะคะ วิธีการถนอมไม่ยากเลยค่ะ เราก็จะเตรียมหม้อหนึ่งใบค่ะ แล้วก็นำหัวกะทินะคะ และก็หางกะทินะคะ เทลงไปรวมกันเลยค่ะ ถุงแรกที่ปุ๊กจะแกะก็คือหัวกะทินะคะ เทลงไปในหม้อเลยค่ะ ใส่หัวกะทิไปเรียบร้อยนะคะ ก็ตามต่อด้วยหางกะทิเลยค่ะ พอหางกะทิเทเสร็จนะคะ เราก็จะนำกะทิของเรานะคะ ไปตั้งไฟค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้กะทิเราเก็บได้นานยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะต้มเสร็จอะไรเสร็จ เราก็สามารถแช่ตู้เย็นเก็บไว้ได้นานเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ว่านานหลายวันนะ เต็มที่ก็แค่ข้ามคืนอีกวันหนึ่งได้สบายๆค่ะ เราก็จะเคี่ยวกะทิให้เสร็จนะคะ ให้สุกนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมาก แค่ขอให้กะทิเขาร้อนและเขา มีความร้อนแบบสุกอะค่ะ แต่อย่าเดือดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดกะทิเดือดเดี๋ยวจะแตกมันค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ คือขอบหม้อนะคะ กะทิเขาจะเดือดเล็กๆน้อยๆ นั่นก็คือกะทิสุกแล้วค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ